ครับผม สวัสดีครับพี่น้อง อยู่กับผมบ่าวหมอช่องคืนถิ่นอีสานแชนแนลนะครับ เช้ามืดนี่พามาหาว่าวนะครับ เมื่อคืนปล่อยว่าวดวงหนึ่งนะครับ ปรากฏว่าขาดหรือหักบ่รู้คือกัน ลงนะครับ ลมแฮงครับ สโนว์บักอย่างลั่นเลยครับเมื่อคืน เดี๋ยวย่างหากันครับ บ่รู้มันอยู่ทางใด ตกมาทิศนี่แหละ หมากะเห่าเด้อบัดนี้ หมากะเห่าเด้อบัดนี้ ทางใดเนาะบาดนี้ ย่างหาส้นเชือกก็บ่เห็นนี่พี่น้อง จักว่าขาดหรือหัก ไสน้อ อยู่ไสน้อ ทางพุ้นบ่ ทางพี้ โอ้ มาแล้วทางพุ้น โอ้ อิหยังล่ะ โอ้ ถุงปุ๋ย โอ้ นึกว่าว่าว หามเลย ถุงปุ๋ย ถุงปุ๋ย เห็นส้นเชือกแล้วพี่น้อง นี่ พาดไปพุ้น โอ้ พุ้น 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 พี่น้อง เห็นแล้ว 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 นี่ เห็นแล้วพี่น้อง เห็นแล้ว โอ้ ลงท่าสวยงามเลย เอ้า ว่าวมันคือลง แต่เมื่อคืนลมมันแฮงอีหลีเด้ครับ ลมนี่ โอ้ย สะท้านฟ้าเลย ลมมันหยังมาแฮงคักแฮงแน่ ว่าวมันเสียหายหม่องใดเนี่ย ว่าวบ่ได้เป็นหยังครับ นี่ครับผม ดุยๆ หน่อย 100 เซนครับผม เมื่อคืนขึ้นดี โอ้ สโนว์ลั่นบักคักเลยครับ สโนว์นี่บักจังลั่นเลย ลองเข้าไปเบิ่งในคลิปที่ผมโพสต์ไว้เด้อครับ เดี๋ยวเก็บว่าวครับ สนูก็ยังอยู่ดีเลยครับ บ่ขาดบ่หยัง ลั่นคักลั่นแน่สนู ขึ้นดีอีหลีครับช่วงนี้ ว่าวมันไหนเสียหายบ่ บ่เสียหาย ว่าวบ่เสียหายครับ จะลง ตอนแรกผมนึกว่าว่าวมันเสียหาย วิธีเก็บหางนะครับ ม้วนใส่หัวมันเลยครับผม ม้วนใส่หัว ม้วนใส่หางเลย ง่ายๆ ว่าวน้อยครับผม ม้วนใส่หัวใส่หางเลย เรียบร้อยครับผม ม้วนใส่หัวใส่หางมันเลยครับนี่ หาง บรรยากาศกำลังดีครับ กำลังสวย กำลังสิแจ้งนะครับ 6 โมงกว่าๆ นะ ขึ้นดีครับทรงนี่ ครับ ขึ้นดีครับผมนี่ เมื่อคืนขึ้นดีดี บ่รู้ว่าเกิดเหตุการณ์อิหยังนะครับ ผมว่าน่าสิหมุนลงเพราะว่าลมมันแฮง ลมมันแฮงมากนะครับ เมื่อคืนขึ้นสั้นขึ้นทีรี่พุ้นนะครับ ขึ้นมาพุ้น เสียงสนูนี่ โอ้ ลั่นเลย เสียงสนูสะใจขนาดนะครับ มันมีคลิปที่ผมโพสต์ไว้นะครับ ตอนกลางคืน ที่เป็นฟังเสียงสนูยาวๆ นะครับ ลองเข้าไปฟังเบิ่งครับ ลั่นแฮงเลยครับ ลั่นแบบ โอ้ สุดยอดเลย มักแฮง เสียงสนูลั่นครับ ไป เก็บว่าวแล้วก็กลับบ้านกันพี่น้อง นี่ครับผม บรรยากาศกำลังสิแจ้งนะครับ สวยๆ เลย บรรยากาศก็สวย เสียงกำลังได้ครับ เดี๋ยวถ้ามีลมสิลองปล่อยเบิ่งอีกนะครับมื้อนี้ มันขึ้นดีครับ ยามผมอยากให้เห็นตอนกลางวันนะครับ มันขึ้นสั้นขึ้นงาม เล่นลมดี เป็นว่าวสองห้องที่เล่นลมดีครับผมนี่ อยากให้เห็นตอนกลางเว็น แต่ว่าเมื่อคืนนี่มันเหลียวบ่เห็น ฟังแต่เสียงสนูไปนะครับ ผมโพสต์ไว้ยาวๆ เลยครับ เสียงสนู 5 นาทีไปเลย อย่าลืมเข้าไปฟังกันนะครับ ฟังเสียงสนูยาวๆ ไปเลย เสียดายบ่มีภาพตอนกลางวันให้เบิ่งนะครับ เดี๋ยวเรากำลังสิเก็บว่าวกลับบ้านกันนะครับ ทีแรกผมนึกว่ามันหักเด้ ผมนอนบ่ได้ยินเสียงสนูว่า โอ้ ว่าวน้อยหักแล้วเด้อว่ะ เพราะว่าลมมัน อู้ย ลมดีเมื่อคืน ลั่น ลั่นเป็นลั่นเลย เอา หมาเห่า โอ้ย หมาเห่า หมาเห่า ใส่สนูใหญ่นะครับ แต่บ่มีปัญหานะครับ ลมดีๆ คือเมื่อวานนี้ โอ้ ขึ้นดี จวดเดียวเลย ครับผม คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณครับผม เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดคอมเมนต์เข้ามาคุยกันนะครับผม คลิปนี้ผมบ่าวหมอขึ้นถิ่นอีสานแชนแนลก็ขอสวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ